การให้ทานถูกวิธีจะช่วยลดวิถีการขอทานนะครับ
และก้าวแรกของการพัฒนา เริ่มต้นที่นี่ครับธัญบุรีโมเดล คุณผู้ชมครับ ธัญบุรีโมเดลเป็นนโยบายที่ให้โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเป็นแนวทางการแก้ปัญหาขอทานแบบยั่งยืนนั่นเองครับ โดยใช้กระบวนการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตใจสังคมสุขภาพและอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ผู้ใช้บริการสามารถพึ่งพาตัวเองได้มีอาชีพที่มั่นคงอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและไม่กลับมาขอทานอีกนั่นเองครับ และได้ขยายผลการดำเนินการไปยังสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจำนวนสิบแห่งทั่วประเทศ องค์ประกอบที่สำคัญนะครับเริ่มต้นที่คนนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมของบุคลากรนั่นเองครับ
โครงการนะคะฝึกอาชีพให้กับผู้ใช้บริการของเราซึ่งเป็นทั้งคนไร้ที่พึ่งทั้งคนขอทานเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเจ้าหน้าที่เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่โครงการนี้ด้วยเมื่อการทำโครงการไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยปัญหาอุปสรรคเป็นยังไงเราจะได้เอาปัญหาอุปสรรคนั้นนะมาพูดคุยที่จะแก้ไข
รวมไปถึงการประเมินคัดกรองคนขอทานเร่ร่อนไร้ที่พึ่งเพื่อฟื้นฟูพัฒนาและฝึกอาชีพโดยมีการปรับปรุงพื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มีการบริหารจัดการสินค้าและผลิตภัณฑ์ และรายรับรายจ่ายของผู้ใช้บริการครับ มีกองทุนพัฒนาสำหรับคนไร้ที่พึ่งและขอทานเพื่อเป็นทุนสนับสนุนการฟื้นฟู และเป็นทุนเพื่อประกอบอาชีพต่อไปครับ เห็นไหมครับการให้ทานอย่างถูกวิธีจะสามารถลดวิถีขอทานได้อย่างยั่งยืนครับ
เงินที่ท่านบริจาคเข้ากองทุนเพื่อพัฒนาคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานจะไม่มีวันสูญเปล่าไปไหนเราจะนำเงินเหล่านี้ไปบำบัดฟื้นฟูพัฒนาคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว